สวนวรัตน์นะครับเสนอเปลี่ยนคำว่า SoftPower เป็นภูมิพลังวัฒนธรรมครับ ให้เหตุผลว่าเพราะเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายครับ
ผมติดใจคำว่า SoftPower ผมติดใจคำว่า SoftPower เป็นภาษาฝรั่ง เป็นภาษาฝรั่ง ถ้าแปลเป็นไทยแบบโบราณก็คือ ไทยโบราณนะฮะไม้นวมครับ มันมีไม้แข็งกับไม้นวม อย่างไรก็ตามผมยังติดใจคำว่า SoftPower ถ้าให้คนไทยเข้าใจแล้วก็จะได้ประสานกับนานาชาติได้ ผมอยากจะใช้คำกว้างๆว่า ภูมิพลังวัฒนธรรม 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 ภูมิพลังวัฒนธรรม
เออมันก็คือหน้าคุณพี่เมื่อสักครู่นี้ครับ
เนี่ยแบบ
แล้วก็แบบ what ดับเบิลยู ที เอฟ what กันเลยทีเดียว
คุณผู้ชมท่านใดก็ตามนะครับผมหรือใครคนใดก็ตามนะครับผมที่เข้าใจ
ครับ ครับ
สวนวรัตน์นะครับให้มารวมกันตรงนี้ฮะ
เออ ครับ
เดี๋ยวกูไปที่อื่นเอง
เรามี
เออ
<laughs> ยังไม่พอนะคะสวนวรัตน์นะคะเขายังบอกต่อนะคะว่าจริงๆแล้วศิลปวัฒนธรรมของไทยเนี่ยโดดเด่นมากๆมีเพื่อนต่างชาติหลายคนอิจฉาเมืองไทย
เออ ครับ อืม อ๋อเหรอฮะ
นะคะเพราะมีความเด่นมีความเป็นต้นฉบับซึ่งทั่วโลกไม่มี
อืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
นะคะ
คือถ้าบอกว่ามีความเป็นต้นฉบับก็คือมีความเป็น original เหรอ
original
โอ จี
ไม่แต่ว่าถ้าฟังคลิปเต็มเขาก็จะบอกว่าอย่างแบบเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยที่ชาวต่างชาติก็ไม่ได้มีอะไรอย่างนี้แต่เราเหมือนนกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำ
อืม อ๋อ อืม จริงเหรอฮะ
ใช่สิ่งดีๆเหล่านี้ไม่ทำให้ปรากฏนะคะอย่างเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องดนตรีแต่ละภาคมีความโดดเด่นมากถ้าทำให้ดีก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
คือ มันก็เยินเยอะนะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดมันก็พูดได้แหละแต่ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับภูมิพลังวัฒนธรรมเท่านั้นเองนะฮะแล้วจริงๆนะผมบอกตามตรงเลยนะคือมันเริ่มต้นโดยที่สวนวรัตน์เนี่ยบอกว่าเขาติดใจคำว่า
อืม
SoftPower
อืม
แต่สำหรับตัวผมอ่ะกูติดใจสวนวรัตน์ที่สุดเลย